สบายดีพี่น้องกับทักทายสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคน คึมฟ้าคึมพ้นเลยพี่น้องเอ้ยสิได้ฮุบเข่าอันหนีพ้นก่อนเนาะ พ้นก็สิตกแต่เช้าแต่เสียว พ่อก็บ่อยู่ซ้ำนะพี่น้องเพิ่นเมื่อเวียกอยู่บ้านเพิ่นแหละ ส่วนสปูกับแม่ก็สิลงไปมัดเข่าอะไรก็เอาเข่าขึ้นมาถึงเที่ยงพี่น้องพี่น้อง ป้า บรรยากาศนี่ ตึงเครียดหลายเนาะบ่มีแดดซ้ำมื้อนี้ค่ะ เบิ่งพี่น้อง แนมไปทางใดกับ มืดจะคืออยู่ โอ้เป็นตาลฝนสิตกแฮงแท้ ฝนตกนี่เซ็ตคักๆเขากำลังเงินเกี่ยวเนาะ ดีแต่บ่ได้เฮ็ดเป็นโพนนะพี่น้อง เฮ็ดเป็นกำปลาไว้ นี่เฮ็ดแบบนี้นะ ฝนก็เริ่มหงิๆแล้วพี่น้องเอ้ย สิทันอยู่บ่ ดีแต่พ่อมาแต่บ้านเลย เพิ่นออกมาแต่เวียกเพิ่นเลย มาทันเวลาอยู่ ไปลงไปค้นเข่ามัดเข่าบัดนี้
เก็บขึ้นนำเด้อ ตามสติสหาย มันเที่ยงพูดมันก็ แพง จับที่ไหนแล้ว
นั่นแหละเวลาเพลงมันจะอ้าว มันไม่หายมันก็ นี่ข้าวเหมาเอาข้าวเหมาเลย เอาว่าจะตองหมักสามหมัก ข้าวเหมามาแล้ว เนี่ยเวลาเสียว มันเหี่ยว ถ้าบ่เหี่ยวมันบ่เหี่ยวได้ไหม ไม่เหี่ยวเหี่ยวเขาบอกเขาโต
ตีคนว่า
คนห้องหาย
ข้าเมื่อพอครับเมื่อนะพี่น้อง ทางมันสิยากๆไง รถก็หนักหนัก รถมันเท่าอะไร ถ้าขับโค้งสี่เกียร์คือสิโอเค คือสิเบา คือสิบ่แพ้แฮงปานนี้ เซเลก็ยากยาก หั่น โอ้ รถมันรัวๆแหละ ครึ้มแฮงอีหลี แต่ว่าทางน่ะแจ้งเนาะ แต่ก็บ่ไว้ใจฟ้าใจฝน มาฮอดเที่ยงเสยปลอดภัย ข้าวอะยังบ่ทันแห้งดอก ฮุบขึ้นก่อน
อ่ะ อ่ะ
หน้าเที่ยงบ่ได้ฮุบบ่พ่อ
บ่แล้วอันนี้ไม่ต้องมัน อันนี้ของแต่วาน
ของแต่เมื่อวานนี่บ่ได้ฮุบ อันนี้มื้อซืนนี่แดดหนึ่งเลยตัวนี้ ฮุบขึ้น
ทำนี่ไม่ยากทำเดียว
ตกโลดผลวันนี้ ตกจนน้ำหมกแกงโลด <laughs>
น้ำของเขา
เว้ากะบาปคนที่เกี่ยวข้าวเป็นโพดเนาะพี่น้อง จักตกบ่ตกกะท่าลุ้นนำกัน สภาพอากาศก็บ่คงที่ปานใดเนาะ อันบางมื้อก็ครึ้มซื่อๆก็มีเนาะพี่น้อง บางทีแบบ มาแบบบ่ทันตั้งโตก็มีผลก็ได้ แล้วแต่พายุมันสิเข้า เริ่มหยาดปอกแปกปอกแปกอะไร อ้าวตกโลดบัดนี้ ฝนนี่ก็คือสิหยิๆส่ำนี้แหละ คือสิบ่ตกแฮงปานใดดอก หรือว่าสวยๆไปบ่มันจังสิตกแฮงเนาะ ไปพี่น้องไปโคกงัว
เตย
สำคัญบ่
ฮะ
สำคัญบ่
เอาลงอีกวะ
พอแล้วสำคัญ สิบ่เตี้ยโพดติแม่
ดีแล้ว
เบาหลายนี่ไปทางใดก็ไปนำตลอด ติดก้นตดโปด ได้อยู่บ่ พอดีนะ
เหนียววะ
เมี่ยงหั้นแหละ มันต่ำสูงนี่ เอาส้นไม้นี่
แม่แล้วบ่มืด มืดกินแม่ขนมมา ว่านหันเล่นกับลานไปยังให้เพิ่งเลยบ่แล้ววานมัดเข้า
มามามากินในขนมนะมา
แล
กินน้ำแน่
นาเถิงเด้ยังไม่ได้กินหมู จ้างเอา
ปั้นเมื่อนะได้สอบเลย ได้จากสอบมานะ
ยังไม่ได้ปั้นกูฮะ
ใช่ว่าเจ้าปั้นข่าวเลย
บ่ข่อยยังไม่ได้ปั้นปั้นแต่เขาอีพุ่น
เมื่อ
ตะล่างเที่ยมึงใหญ่เลยปั้นให้ยังบ่
ให้ป้ากินดีกว่า
ให้ป้า ตื่นมากัน ให้ป้าวะลูกวะ
คิดฮอดแม่บ่เฮ้ย มากินไหม คิดที่เอลี
ป้อ มึงดูป้ากี่ที่เลยให้ป้าได้ไหมลูกให้ป้าปูไว้
คิดที่ มาป้ากินเนี่ย คิดที่เอลี
มาส่งเครื่องให้แม่เพิ่นมาคามปลาแดก แกงหมักบวบอุ้ยอีปู
ปลาแดกปลาแดกขวดมันคือบ่ซื้อเอ้า
มันบ่แซ่บคือปลาแดกปลาซิว
อ้าวบ่แซ่บคือปลาแดกปลาซิว
เขาฮัด แต่ว่าแม่น
สเตยปล่อยงัวแล้วนี่สวยเลยเด้
มึง มึงจะไปเลี้ยงใช้อันเตยนี่
บ่ไปเฮ็ดงานนะเฮยจันหลายเลยไปเอาเมีย
ไปเฮ็ดงานแล้วเมียหาอยู่น้ำเมีย
เอ้าแต่เก่าคือปลาหันเฮ็ดงาน อยู่ร้านอาหาร
บ่เฮ็ดอยู่หั่นแล้วเพิ่น
ตกงานบ่
เวลาเพิ่นได้คนจะเข้าหั่นนะว่าเดี๋ยวเพิ่นยังไม่ได้ยังบ่ทันเอาแล้วว่าเดี๋ยวนี้ค่ะ
เอ้าเตยบ้าแล้วบัดนี้
สิเจ้าเอาไปได้เกี่ยวดอกปลา
มันนี่ค่ะ
คอยให้
เกี่ยวเลยได้ได้คนตกเลยหยุดก่อนเอาเข่าก่อน
พังบางคนก่อนค่อยก็ได้ พูดแล้ว
ข้าวปลูกหาไหวแฮร์รี่เด้อ
จ้างอีประดิษฐ์พูดแล้วจังมันก็ยังไม่ได้ออกมาเลี้ยง
โอ้ยไปเวียกเลยนะเขาเอิญ เอาจากดอกนั่นลูกกระปู
โอ้ยก็ไล่ดอกอยู่
คอยให้พูกไว้อีป่ามันว่า
มาถึกว่ามาถึกใดกันยังเบิ่งมาถึก
บ่ถือได้อปู่
พี่มันอยู่พี่เนาะ
เออ ตาผู้ชาวสื่อประเล่นแล้วจ้ะ
จ้า
หอยสลี่อีบัก น้องมันมาหาเหยื่อกับมาคายเตอร์บักหัวหวาน เช้าพันค่ะ บัวหมัดหนึ่งหอยสลี่ตรงหนึ่งโค้งช้างว่าไง แต่ตาเรือสิบพัน คอยบ่มากแค่หอยสลี่ ผมเช้าให้แน่คุณชาว่าอีปามกิน
เข้าแล้วก็มูโทรเอาแล้วก็เข้าอีกเลยอ้อ
เอาเกลือบ่โหย